โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอด หอบหอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเยี่ยมดี ยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ ช็อตนี้ยาวช็อตนี้ยาว สวัสดีครับสวัสดี ครับ ครับ ไวโอนไวโอนนะครับมาจากไกล ไวโอน อ่า โอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าตุ้งลงตุ้งลง โอเคครับโอเค อ่า ก็ Free day นะครับ ลงวัดนะครับลงวัดผ่านไปแล้วนะครับบ้านพลุนะครับดูสังเกตหมวกนะครับบ้านพลุนี่สังเกตหมวกนะครับอ่านี่ครับอ่าอุโสโอเคหมดเลยนะครับ ครับ โอเคครับโอเคโอเค โอเค ดูเสื้อเขียวไว้นะครับเสื้อเขียวรักเขาก็องนะครับรักเขาก็อง
นักปั่นทุกๆท่านนะครับที่
เอาเลย
มีใจรักสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้
กินกับน้ำเย็นครับ
ขอสัมภาษณ์กันด้วยนะคะอ่ะวันนี้ช่างเล็ก
ครับ ครับครับสุดยอดครับสุดยอด
ทีมช่างเล็กจัมโบ้นะ
อ่าครับครับครับ
โอเค
เอ็นไอ้ยะ
งั้นใครยังไม่ได้รับคูปองแวะมาเลยนะคะ
ได้เจอกัน
ตรงเต็นท์สีน้ำเงินนะคะ
อันนี้มาจากไกลครับ
อ่า เดี๋ยวเราจะมีการมาเล่นเกมกันเพราะว่ามี
ไวยอ่อนไวยอ่อน รัตภูมิ
เสื้อจากโบ๊ทเบเกอรี่มาแจกนะคะ ของรางวัลจากไทโลไบต์มาด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ มีแบงค์มีเหรียญเตรียมไว้เลยนะคะ เกม หรือว่าเราจะเล่นที่ตัวขึ้นแล้วนะคะ ก่อนเบอร์ออกใช่ไหมวันนี้วันที่ยี่สิบเนาะอีกกี่วัน
อ่าครับครับครับ
เอาไปซื้อสิ้นเดือนเลยเปิดออกมาให้หมดเลย คงกันคงกัน
ได้เลยได้เลยโอ้ใจเลยเลย
อ่านี่รางวัลปลอบใจ
เนี่ยพ่อมาเยอะแต่ไหนอ่ะ
มองแล้วอย่าง เจ็ดสิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้าแก่
อย่างเจ็ดสิบ ได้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 
โยไปยืนดูเลย
นี่ไปเอ็ดไปเอ็ด
หน้าแก่ดีกว่าอายุไม่เท่าไหร่เอาหน้าแก่ได้ไหม
อ่ามาเลยพร้อมยังคะมีมีใครจะสมัครประกวดผู้สูงอายุ เพิ่มขึ้นอีกไหมคะ อ่าพี่เสริมเข้าไหม อ่าเข้าด้วย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยว ช่วยช่วยจดให้หน่อยเรียงมาตามนี้เหรอบอกตามนี้อ่าโอเคเอาพี่เสริม
ไอ้ยาแก่จัง ปีนี้หกสิบสาม
อ๋อ
หกสิบห้า หกสิบห้า
ตรงต่อ
หกสิบห้า
หกสิบแปด
หกสิบเก้า
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบแปดครับ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าค่ะ
หกสิบเก้า
ย่างเจ็ดสิบเอ็ด
ต่อต่อต่อ
เจ็ดสิบเอ็ดครับ ผมสามสิบเจ็ดครับเจ็ดสิบสาม
ตอนนี้เจ็ดสิบแปดสูงสุดใช่ไหมคะอ่า เอาเจ็ดสิบเก้า
แปดย่างเจ็ดสิบแปด
อ่า
ผมเพิ่งเกิดวันนี้ครับหกสิบสอง
อ่า
หกสิบสามครับ
หกสิบเก้า
สี่หกสิบสามหกสี่
ออกออกมาแล้วยังมีมีรางวัลให้ค่ะยืนไว้ก่อนค่ะยืนไว้ก่อนออกมาแล้วมีรางวัลให้ยืนไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคำดังๆหน่อย
ใบหน้าชราในตาทารกค่ะ
อ่าแล้วใครว่าเป็นทารกมั่ง ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นทารกนี่ อ่า
แย่เลยแย่เลย
โอ้ย เหลือหน้าอยู่ใกล้เคียงกันหมดเลยอ่ะ แล้วจะทำไงเนี่ย หมดหมดนะ
แจก
เอาจากนั้นแจกทั้งหมดเลยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เจ้าภาพใจดีแจกเลย
แจกหมด
เดี๋ยวมีของที่ระลึกให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ออกมานะคะ เดี๋ยวเกมถัดไปนะคะอ่าเป็นเกมที่แบบว่าอันนี้ ยังมีรางวัลอีกค่ะยังมีรางวัลอีก เดี๋ยวเตรียมเลยเกมถัดไป
ได้ได้ได้ ในฐานะที่หกสิบเก้า ใช่โบเจ็ดสิบเจ็ดสิบมันเลยไป
อ๋อหนูบอกว่า ใครสนใจประกวด Miss Car Free Day เดี๋ยวเราจะใช้เสียงโหวตใช่ไหมคะเออเอามิสกับมิสเตอร์เลย ดาวและเดือนหาดใหญ่ เออเอาขอผู้สมัคร ได้เลยส่งมาเลย ขอผู้สมัคร Miss Car Free Day และ Mister Car Free Day เดี๋ยวเราใช้เสียงโหวตส่งเลยค่ะ ยืนข้างหน้าเลย เราใช้เสียงโหวตนะคะ ใช้เสียงโหวต ผู้ประกวดหมายเลขสองได้แก่
นภาพรทัชเฉลิมค่ะกลุ่มควนลังค่ะ
มิส
มิตรควนลังค่ะ
มาแล้วสองท่านนะคะอ่าผู้ประกวดอ่าหมายหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองอ่าหมายเลขสาม
เดี๋ยวครับ โอเคสปอร์ตนำเสนอครับ
ชุติประภานวลเพ็งค่ะ มีอะไร คาฟีเดย์อยู่บ้านพลุ
มิสบ้านผู้เหมือนกัน ผู้ประกวดหมายเลข
อ๋อยังมีอีกยังมีอีก
มีอีกยังมีอีกน้องใหม่นะคะมาครั้งแรกค่ะ
เดี๋ยว
มิสท่าเคียนมาสองคนค่ะ
ท่าเคียน
มิสท่าเคียน
ทีมจักรยานสุขภาพตุ้งลุงจ้า
มิสทุ่งลุง
มิสทุ่งลุง
อ่าเดี๋ยวนำเสนอนะครับผู้นำผู้นำผู้นำ อ่าน้องแอนอ่านำเสนอผู้นำนะครับ เป็นโอเคสปอร์ตส่งเข้าประกวดครับ
โอเคสปอร์ตส่งเข้าประกวดนะคะ
มิสแฮเอล ควนลัง
อลังการที่สุดแล้วโหวตกันดีไหมคะ
แบบมิสแกรนด์ใช่ไหม
แบบมิสแกรนด์นะคะแบบมิสแกรนด์ไหนๆนะวันนี้แล้วเราอยู่ที่หน้าเวทีหาดใหญ่คาร์ฟรีเดย์นะคะเราจะเป็นมิสแกรนด์หาดใหญ่คาร์ฟรีเดย์กันนะคะอ่าโอเคเดี๋ยวเรียงตามนี้นะคะอ่า เวลาเขาประกวดเขาจะต้องตัดสินจากรูปร่างใช่ไหมคะขอท่ายืนก่อนค่ะ ท่ายืนท่ายืนที่คิดว่าสวยที่สุด ท่ายืนที่สวยที่สุดอ่า ใช่ห่างๆกันนิดนึงก็ได้ค่ะจะได้ถ่ายรูปสวยๆ ต้องโชว์รูปร่างใช่ไหมหันซ้าย หันขวา หน้าตรง โอเคจุบลาค่ะ อ่าถัดไป
สวัสดีค่ะนักบัตรทุกท่านจวงจันทร์สุวรรณใจ มิตรควนลัง
ไอ้ตายตาย
สวัสดีค่ะจากมิตรบ้านพลุค่ะ
แนะนำชื่อหน่อยค่ะแนะนำชื่อหน่อย
ชุติประภานวลเพ็ง
โอเคปรบมือค่ะ ค่ะนภาพรทัชเฉลิมค่ะมิสควนลัง
คนละสองคนสอง
งั้นเปลี่ยนนะคะเมื่อกี้ควนลังไปสองละอยู่ช่างกล ชื่อนงเยาแซ่เตียวค่ะเป็นครั้งแรกที่มาปั่นเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ มิสช่างกล
มิสช่างกล
ธนพักโชติมณีมิสบ้านพรุ
อ่ามิสบ้านพรุ
ดังๆหน่อย
เอาไม้เอาไม้จ่อปากไว้นะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันสุทธิสาลิมพัทรเมธากุลนะคะมิสทุ่งลุงจ้า
มีพยานอีก
อ๋อ วันนี้ตรงวันเกิด
โบทงค้าโบทงค้าใครมังเร็วมาเร็ว มาหลับเร็วโซ่ว่อก็มาหลับได้
ถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านดรทิพย์หน่อยแต่มีอะไรมั่ง